อันนี้เป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะฮะปกติผมจะไม่รีวิว จะไม่ react สามสิบกว่าวินะ แต่อันนี้ด้วยด้วยความที่ว่ามันเป็นหนังไทยที่ผมผมน่าจะเคยดูภาคที่แล้วนะ คือเทอมสอง แต่นี่มาในยุคของเทอมสามนะฮะกับ teaser trailer กับหนังผีที่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นหนังสั้นหลายๆเรื่องมาต่อกัน เป็นเรื่องราวของตำนานของแต่ละที่อะไรเงี้ย ก็กึ่งกึ่งจะเป็นเหมือนธี่หยดในเชิงที่ว่ามันเป็นเรื่องเล่ามาก่อนแล้วก็หยิบมา แต่ว่ามันก็อาจจะ work ก็ได้นะ เพราะว่าเรื่องเล่าอันนี้มันมันน่าจะเล่นอะไรที่มันคลาสสิกไปหมดแล้ว มันเหลือจะอะไรที่มันน่าตื่นเต้นตามมามากกว่านะครับ กับเทอมสาม แต่เขาไม่ใช่ว่าเทอมสามสยองขวัญนะ ใช้คำว่าเทอมสามเฉยๆนะครับ ก็อ่ะลองดูแล้วกันว่าน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ อืม ที่ไหนครับ ที่ไหน ที่ไหนพี่เล่นกันแต่งตัวเป็นคูคักแคนกัน <laughs> ที่ไหนที่เขาแต่งตัวเป็นคูคักแคนขนาดนี้ บายสีอะไรมันจะคูคักแคนขนาดนี้
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
คิดว่าคงคงเล่นได้หลาย หลายอัน เพราะว่าเพราะว่าผมพูดตรงๆนะ ภาคที่แล้วที่เป็นเทอมสองที่ผมดูอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นมันเป็นหนังผีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหนังผีที่มีโทนที่มันหลากหลาย อันนึงตลก มันจะมีอันนึงที่มันตลกมาก คืออันที่มันแบบพระเอกในเรื่องมันขี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งของมาหาพี่สาว แล้วพี่สาวก็ต้องหลบผีตามที่ต่างๆมันตลกมากนะ มันตลกมาก
แม่งโคตรโทรมเลยว่ะ เรียนไปได้ไงวะ
มึงไปผิดตึกแล้ว กูบอกแล้วไงให้มึงมาตึกใหม่
ยี่นี่ก็ผ่าจังเลยมึงก็ตกลงมาสักทีดิวะ
แต่อันอื่นก็จะเป็นน่ากลัวตาม step อันนึงเป็นดราม่า อันนึงเป็นน่ากลัว อันนึงเป็นตลก ผมว่าอันนั้นน่ะก็คงเหมือนอันนี้แหละ คือมันคงมีอันที่มันตลกไปเลย อันนึงที่มันบางๆ อันนึงที่มันเป็นผี เป็นน่ารัก เออ อย่างงี้ก็มีเหมือนกัน เออ ก็ลองดูแล้วกัน ผมว่าตัวอย่างเนี้ยยังยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ ไอ้คูคักแคนก็ไม่ได้น่ากลัว ไอ้หัวขาดที่เดินมาเป็นกลางวัน ผมว่าพอมันเป็นกลางวันความน่ากลัวมันก็ลดลงนิดนึง เออ ก็ลองดูแล้วกัน teaser เต็มอาจจะรู้สึกน่าสนใจกว่านี้ แต่ณเวลาเนี้ยรู้สึกว่า ธรรมดา ธรรมดาดูแบบ ปกติอะเออไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ สปอนเซอร์ยังไม่มี แต่วันนี้ขออนุญาตที่โฆษณาของตัวเองไว้ก่อนนะครับสำหรับพื้นที่ทางด้านขวาของจอภาพยนตร์ตรงนี้นะครับ รวมถึงการที่จะพูดโปรโมทในไลฟ์ของตีลังกาดูหนังนะครับ ก็ราคาเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบาๆมาก เราจะพูดสินค้าของคุณ พูดชื่อของคุณ แล้วก็สินค้าของคุณเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาของจอแบบนี้นะครับ ตลอดเวลาที่เราพูดคุยกันเลยนะ อาจจะมีสินค้าของท่านอื่นๆ หรือว่าสินค้าของผม หรือ message ที่ของผมจะมาก็จะมีวนมาด้วย แต่ว่าสินค้าของคุณจะได้มีอยู่ตรงนี้ พื้นที่ต่างๆ ที่อยากจะโฆษณาต่างๆ ถึงสินค้า ถึงร้านค้า ถึงสิ่งที่คุณอยากจะบอก จริงๆก็เป็นอะไรก็ได้อะจะพูด จะ message จะเป็นเพลงอะไรก็ได้ ถ้าสนใจอยากจะโปรโมทตรงนี้ เดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วเราไลฟ์กันอาทิตย์ละสี่วัน อาทิตย์ อาทิตย์ละสองวันอ่ะ คุณก็ได้กี่เท่าไหร่ สอง สี่ แปด แปดไลฟ์ แล้วก็ไหนจะหันไปเป็น เขาเรียกว่าหันไปเป็นพวกคลิปไฮไลท์ต่างๆอีกอะ มันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ถ้าใครอยากสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านด้านข้างนะครับ หรือไลน์ด้านข้างนะครับ หรือว่า Facebook ตีลังกาดูหนังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดต่างๆไปให้คุณนะครับ แล้วก็สบายๆ ที่เราสบายๆนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน แปดไลฟ์เต็มๆนะ ได้พูดได้เห็นขึ้นได้ชื่อรูป ทำให้คนดู พัน สองพัน กว่าคนของเราเนี่ยได้เห็นคลิปของคุณ แล้วถ้าคลิปไฮไลท์ไหนมันเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ห้าหกหมื่นเลยนะ เออ มันก็มีบ้างเหมือนกัน ก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับพื้นที่ด้านนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ